ว่ากูตายได้ไงวะขายขำอีกแล้วกู
พอไปเล่นกลางไฟแล้วนะ
ว่ามิลเลอร์พี่
โอ้ยมึงอีกแล้วกูขอเองโอ้อีกแล้วขอให้กูได้เด่นน่ะกูแบบ
จะดันแล้วบอก
เป็น
ไอ้พี่กายเล่นมือกลางไฟไปเลย
27ครับ27
เฮ้ย
แอมแบท26
เฮ้ย
ผมเอาเต็มเบลผมเอาเต็มเบล
สีดำด้วย
ผมเอาเต็มเบลเฮ้ยกูเฮ้ยกูจะพังครึ่งหลอดกูจะพังครึ่งหลอด
มันล่วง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 
ทีวิกล่วงทีวิกล่วง
ซีวิกล่วงเอาไง นี่
พี่บัมอีกบัมอีกบัมอีก
กูจะพังกูครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
มันก็มาตรงกลาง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 
โอเคโอเค
เทระดำเทระดำเทระดำพี่เห็นป่ะเทระดำ
เอาเรื่อง
มา
เฮ้ยเพื่อนตกเพื่อนตกเฮ้ยเพื่อนตาย
ไอ้มาเซก่อนมาเซก่อนเพื่อนเออโอ้ไอ้เหี้ยมึงมาชนเลยไป
ไอ้เหี้ยเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อนตายแล้ว มันลงกันแล้วลงเลยลงเลยไอ้เหี้ยมึงไม่งั้นมึงเสียมูดลงเลย
ฟังมากับไอ้นี่สี่เหลี่ยมแดง
อ๋อไอ้เหี้ยเราก็ไม่เปลี่ยนอาวุธวะ
มาสี่เหลี่ยมแดงมาสี่เหลี่ยมแดงมาสี่เหลี่ยมแดงเพื่อนมาลูกเต่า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 เพื่อน
สมลูกเต่าสมลูกเต่า
ลูกเต่าลูกเต่า
เฮ้ยมึงชูเพื่อนหน่อยวอลเหลือ17
ไม่ได้ไปไม่
เพื่อนหนึ่งเพื่อนเพื่อนเพื่อนหนึ่งเพื่อน
ยิงซ้ายยิงซ้ายพี่จุ่ม
วอลน้อยอ่ะต้องจุ่มนะ
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยดิวอลเหลือ19
ไม่ใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นเลย
มาเอาเพื่อนไปกลางข้างหลัง
ปืนลูกเต่าปืนลูกเต่า
โอ้ยเหี้ย
ฆ่าปืนนี้ฆ่าปืนนี้ผู้หญิงอ่ะตายตายตาย
นะเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
โอ้ยเหี้ยแม่โอ้กูตายได้ไงวะไอ้เหี้ยกูเดินยังเซเอ้ยไอ้กูโอ้ไอ้เหี้ยโดน
ตายสองแล้วตายสองแล้วทำสู้ดีดิ
โอ้ห่วยเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ดึงมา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 
โดนนะเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยโดนนะเนี่ย
จำเกณฑ์กลับบ้านจำเกณฑ์กลับบ้านจำเกณฑ์กลับบ้านเฮ้ยเต็มบ่อเต็มบ่อเต็มบ่อไอ้เย็บเย็บเย็บกลับมาเย็บศพกลับมาเย็บศพกลับมาเย็บศพไอ้ปืนลงหลังบ้านปืนลงหลังบ้านปืนลงหลังบ้านไอ้ปืนลงหลังบ้านลูก้า
เฮ้ยปืนลงหลังบ้านเลย
ใช่อ่ะ
เอาตัวจุ่มเอาตัวจุ่มใหญ่ถึงใหญ่ถึง
ไอ้ปืนลง
โอ้เล่นยากเลยเหี้ยอย่างเงี้ย แอบยากอ่ะผมบอกเลย ลงมาแม่งเพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งไอ้เหี้ย ลงหรือไม่ลงก็ก่อนลงเหลือ22อ่ะ ยังงงอยู่เลยเหี้ย
มา
ไหวมั้ง
เอ้ยปาสลงมา
โอ้ยถ้ากลับมาทิมได้นะไอ้สัตว์กลับมาไหวเลย
ทีละคนทีละคน
พอพอพอไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนไม่ต้องไม่ต้องนอนไม่ต้องย้ายศพไม่ต้องย้ายศพไปจบ
หวัดเจี๊ยบเต่าสแนปเต่าสแนปไปคุยหวัดเจี๊ยบ
เอาฟองยูซี่เอาฟองยูซี่หวานเจี๊ยบ
ขอยากขึ้นนำไม่ขอยากขึ้นนำ
เย้เต่าสแนปว่ะเย็ดแม่มันเอาเต่าสแนปเอากูว่ะไอ้สัตว์ เสียสกอร์แบบโง่ชิบหายเลย
เดินไปดึงศพมาด้วยนะ
เอาเหี้ย ไอ้สัตว์ขายขำอีกแล้วกู
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
หลังบ้านล้มปืนหลังบ้านล้ม
ไอ้เพื่อนกลับขวานะกลับขวานะกลับขวานะ
กลับขวากลับขวาดิ
กลับขวากลับขวาเลยวิ่งขวาเลยวิ่งขวาเลยกลับขวาเลยกลับขวาเลย
อะไรสัตว์ อะไร
กลับขวานะกลับขวาไม่กลับหลังเอ้ยไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านกลับขวาไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านไม่กลับบ้าน
ดึงศพไปดึงศพไป
กลับขวา
หน่อยดึงศพไปหน่อยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เป็นที่อะไรสัตว์เป็นที่อะไรอีสัตว์
ดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วย
เป็นที่อะไร
ดึงศพกลับบ้านเราดึงศพกลับบ้านเราหน่อยดึงศพกลับบ้านเราหน่อยใหญ่เพื่อนหน่อย
อย่าลงมาอย่าลงมาเรามาให้เพื่อนเราโดนกลับไป
ขึ้นไปเล่นเดี๋ยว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 ขึ้นไปตอนเพื่อน
ขวากลับ
คุยอะไรสัตว์ คุยอะไรสัตว์
เอาปืนดิ
พอไปเล่นกลางไฟแล้วนะ
ไล่มิลเลอร์บีบีมิลเลอร์บีไปบี
รอบสองไม่ควรนะน้อง ขวางทางไม่ขวางทางไม้ พี่ไม่พี่ปื้ม
นิกกี้ซ้ายมือไกล
จะลงมิลเลอร์ปืนตายปืนตาย
ปืนเกิดอ่ะปืนเกิดอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้กล็อกเปลี่ยนไม่ได้ฮัลโหล
เปลี่ยนมีดได้ปืนเลยเปลี่ยนมีดได้ปืนเลย
เฮ้ยกูข้าม คุยเลยสัตว์
มือพี่มือพี่มือพี่สาม
คุยเลยสัตว์ คุยเลยสัตว์ คุยเลยสัตว์คุยเลยสัตว์โอ้ยมึงอีกแล้ว เอาเพื่อนไปเดี๋ยวกูเคลียร์เองตัวเนี้ย
ชุบแป๊บชุบแป๊บ
ไอ้เหี้ยโอตัวหนักหน้ากู แม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ยไปถีบ
ผมนะเพื่อน
ขอได้ป่ะตัวเนี้ย
เพิ่มเห็นป่ะใช่ไหม
เอาอุ้ย เดี๋ยวพี่ต๊อดยัดเลยพี่ขอทำให้พี่
กูขอเองโอ้เอาอีกแล้วขอให้กูได้เด่นน่ะกูแบบ
ปากแซบอยู่ไอ้เคนนะคนที่ปากแซบอ่ะไอ้ปาก
ไหนเหี้ยหัวแก๊งมันอยู่ไหนวะ
อะไรพี่วงกระซิบอ่ะพี่
ไหนหัวแก๊งมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เวนไปไหนวะเวนมาคุยกับไอ้เหี้ยนี่ว่าไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยเวนมา
พี่ปลาล้มหมดเลย
เออปลาไปทางขวาแต่มัน
มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมันเอานะมันปาระเบิดใส่กูนะ กูโดนกูโดนกูโดน
พี่เชเข้าพี่เชเข้าพี่เช
สวยสวยลบลบเอาดิเอาดิ ได้เพื่อเอาหลังบ้านนะเฮ้ยเพื่อนเรา รีมาหน่อยรีมาหน่อยรีมาหน่อย
จับแล้วนะขอจับแล้วนะพี่เชขอจับแล้วนะ
เพื่อนตายนะเพื่อนตาย
เพื่อนเหลืองกระขึ้นเพื่อนเหลืองนะ
โอ้กูตายเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายไอ้ฟอนมาเพื่อนหน่อยเพื่อนตาย
เพื่อนน้ำกันหนึ่งเพื่อนด้วยน้ำกันหนึ่งเพื่อนด้วยดึงเขาไปด้วย
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรสัตว์
พี่เชพี่กิต
มาแล้วมาแล้วมาเพื่อนตีตายมานะตีตายมานะ
เหี้ยอะไรสัตว์
มันยิงฟรีอยู่กลางไฟนะเห็นปะ
คนตายหนึ่งคนตายหนึ่ง
คุยเลย คุยเลยสัตว์
ปืนสีขาวหลังบ้านไอ้ปืนสีขาวเออนั่นแหละปั๊บไป
หลังปกติเพื่อนหลังปกติ
ตรงรถฟ้า
คุยเลยสัตว์ เฮ้ยเอาดิเอาดิมันออกมันอะ
โบปืนปืนปืนโบปืนปืนหลังบ้านเลย
หลังบ้าน
คุยเลยสัตว์
หลังบ้านมาเลยตก
คุยเลยสัตว์
รู้เรื่อง
คุยเลยสัตว์
เห็นไหมมัน
จะดันแล้วบอก
คุย คุยเด็กเป็ดไอ้เหี้ย ไอ้วินไอ้วินดิ
ก็บอกเลย
เหี้ยบางบ้าน
คุยเลย
เฮ้ยมึงเอาพี่ต่อดิมึงเอาพี่ต่อดิ
พี่กูมีคนแล้วพี่กูปะมึงมีคนแล้วพี่กูปะคุยอะไร
คุยอะไรสตาร์
เอ้ยวินเอาว่ะ
กูกระเด็น
ปืนอยู่ไหนวะหาปืนที่ไหน
ทำอะไร
เฮ้ยปืนกูโดนปืนกูโดนเฮ้ยมันมามันมานะมันมานะ
มา
เฮ้ยมันทะลุไปเอาเพื่อนมันไปบ้านมันไปบ้านแล้ว
ล้มล้มล้มเอ้ยกูล้มเหมือนกันนะไหวนะเพื่อนยื้อบ้านไหวนะเอ้ยไอ้พี่กันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อย
จุ่มได้กูจุ่มได้กูจุ่มได้
จุ่มได้จุ่มได้พี่บัสยิงให้พี่บัสยิงให้หมดเลย
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมันไปจุ่มบ้านมันจุ่มบ้าน
สวย
มาจุ่มบ้านรีบเกินมาหน่อยเฮ้ยเอาศพมาบ้านมันฟังกูเอาศพไปบ้านมันนะเอาศพไปบ้านมันมันจุ่มแล้วต้องเอาศพไปบ้านมันต้องเอาศพไปบ้านมัน
มาสับบ้านมาสับบ้านมา
สับบ้าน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 หน่อยสับบ้านหน่อย
พี่บัสกูจุ่มนะ
สับบ้านนะสับบ้านนะ
จุ่ม
ยิงหลัง
ไม่เห็น
คุยอะไรเด็กเป็ดคุยอะไรเด็กเป็ด
ไม่เอ้ยปืนล้มเลย
ไม่ต้องยิงแล้วพี่บัสไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วจุ่มได้หมดจุ่มได้หมด
เอ้ยปืนล้มอีก
จุ่มได้หมดเลยกูจุ่มได้หมด
เฮ้ยตายโอ้คุยเฮียแม่งแม่งไปตีเหวี่ยงเสียงหมาไอ้แซ่ คุยอะไรวะเล่นอะไรวะเย็ดแม่ตอนแรกได้อย่างเยอะเลยสัตว์
เฮ้ยเอาผักขาวระวังนะระวังนะ
เฮ้ยฮัลโหลเพื่อนมึงดันขึ้นมาหน่อย
ไม่ต้องมากูต้องมากูไอ้ฟอสเอ้ยไอ้เฮียไม่เห็นกูหรอ
เฮ้ยกว่าพี่ต่ออยู่กว่าพี่ต่ออยู่เฮ้ยขับทำ
โอ้ห่วยเฮียตายหมดเลยโอ้อะไรวะเย็ดแม่ปืนก็ไม่ยิงขาดไอ้เฮีย โอ้ยห่วงแต่จะเล่นเนี่ยเย็ดแม่เออ
เอ้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยหาช่วยกันหน่อย
เออมาเอากูสิ ไอ้ฟอสตายอีกกูเข้าไปเล่นกันตรงนั้นวะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงมาเล่นตรงเพื่อนได้เปล่าชุบดิ ไอ้ฉางมาชุบก่อน โอ้ยเหี้ยแม่เอ้ยอะไรของพวกมึงวะ เล่นดีเนี่ยแต่แม่งเราไม่แม่งอะไรกับแม่งไม่รู้ สับบ้านเดี๋ยเหี้ยมันต้องสับอยู่แล้วไอ้เหี้ยเราโดนกักตรงนี้บ้านมันแตกนี่ทำไงอ่ะ ยิ่งกว่าสับรถอะสับหลอกอะกูไปเหวี่ยงเฉยเลยเย็ดแม่ออกท่าเหี้ยอะไรไม่รู้
ก็เยอะเว้ยไอ้เหี้ยกูเลยไม่ให้กูเลยไม่ให้
เพื่อนเพื่อนไหลไปตาย
ไหนวะไอ้เหี้ยตัวซ่าๆอยู่ไหนวะไหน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 หัวแก๊งมันอยากเด้งต่อไหมมึงเอาต่อเปล่า
กูชนะปืนสามถ้ากูไม่ชนะปืนสามมึงสวย
สวยมาก ไหนไหนไหนหัวแก๊งมันมาหัวแก๊งมันมาดิเอาหัวแก๊งมาดิ
คนนี้เนี่ยคนนี้
ฟอร์มคุยเด็กเป็ดมึงเอาต่อเปล่า
คุยเหี้ยว่ะแก๊งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสดจีไม่นี่จ๋าจัดเลย
เต่าสแนป
ไหนเต่าสแนปไหนตัวเต่าสแนปอยู่ไหน
รีวิวเลย
หนีไปไหน
สัมภาษณ์วงในมึงวงในบอกไม่อยากเล่นอ่ะเป็นเพราะมึงอ่ะจริงป่ะอันนี้จริงป่ะเขาบอกว่าเป็นเพราะมึงอ่ะไอ้เหี้ยหัวแก๊งตัวถ่วง
มึงเอาไปต่อเลย
คุยได้เรื่องที่ไหนได้ตีนหนีอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นเพราะมึงเนี่ยที่ต้องมาตีมันเป็น
ปาก
ไหนไอ้ตัวไหนประกาศเอกราชเต่าสนบอยู่ไหนวะเต่าสนบอ่ะ
นู่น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 
ไหน
กูวิ่งจากเราไปบ้านมันแล้วกลับมาบ้าน
มึงรุ่นใหญ่นะมึงรุ่นใหญ่เหรอ
ไอ้เต่าประกาศพี่ตอนเชียร์ดิ
มึงรุ่นใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่เต็มที่ไงก็แบบว่าให้
ตำรวจ
อ๋อมึงเห็นประกาศศักดาเลยเนี่ยกูเต่าสแนป
ไม่ใช่ครับพี่
รุ่นใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เต่าอ่ะ
มันรุ่นใหญ่แก่แล้วนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะเต่าสนงเต่าสแนป
กูเต่าสแนปเว้ย
เอ้ยสแนป
เต่าสแนปเหรอโอเค
โทษอันนี้ถามว่าเคยเตะตะกร้อไหม
ไม่ตอนนี้เดี๋ยวข้อปากเร็วๆเล่นก่อน อุ้ยอุ้ย
สวยสวยสวยเลี้ยงไปเลี้ยงไป
อุ้ยไอ้ใครไอ้กายไอ้ตกพูดเอ้ยเพื่อนไอ้กายตกไอ้กายตกเอ้ยมากันไอ้กายหน่อย ลงลงในทิ้งนี้ลงกูลงแล้ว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 ฟังไว้ไอ้ห่อหน่อยฟังไอ้ห่อหน่อย
ไอ้พี่กายเล่นมึงเอาไปเลยเดี๋ยวกูเล่นข้างหลัง
จอกไอ้เหี้ยไหวกูสักตัว
นะปืนเขาลงหนึ่งปืนเขาลง
ไอ้เด็กไอ้กายถือไว้ที่กายกายถือไว้ที่ข้างหลังอะ
ลงหนึ่งฝั่งโกดัง
แล้วลงแรงลงแรงตูม
ระเบิดระเบิด
ไอ้นี่โดนทีมไอ้นี่โดนทีมกันนี้ก่อนกันนี้ก่อนกันนี้ก่อนสวยมาก
อันนี้เอาปืนนี้ไว้เอาปืนนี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 ้
ทีมอยู่ทีมอยู่
พี่ไว้พี่ไว้ยิงปืนนี้พี่ไว้ยิงปืนนี้
ไปล็อกไปล็อกไปล็อก
กระสอบไปไหนดิกระสอบไปไหนดิกระสอบไปไหนคนนี้เขาตายแล้วกระสอบไปไหน
มันกักบ้านมัน
กระสอบไปไหน
เฮ้ยลืมว่ะ
ไอ้ซ้ายเห็นนะ
ปืนนี้ปืนนี้
มึงหลังกูนิกนิกนิกปืนมันมา
กูล้มกูล้มเอ้ยกันกูหน่อยกันกูหน่อยกันกูหน่อย
โง่อีสัตว์
ฉางฉาง
เฮ้ยเพื่อนตายพี่เพื่อนตาย
ฉาง
คันหน่อยคันหน่อยคันหน่อย
โง่ไอ้ควาย
หลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อยกูโดน
หลังบ้านนะ
อะไรมึงเฮ้ยไอโอโซนมือเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเอามาเอาศพเนี่ย
ปืนขวาแก้ปืนขวาแก้
ไอโอโซนยืนมือเฉยเลย
ลงอีก
เจนเจนเจน
ฟางสกายตายอยู่บ้าน
ไอ้เหี้ย
บ้านเราบ้านเรายิงปืนไอ้นิกปืนเนี่ยหลังบ้านเรานิกปืนมันอยู่หลังบ้านเรานิก
นิกหลังเข้า
มั่วชิบหายเลยเฮีย
เออค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
เฮ้ยยิงแค่ตรงกลาง
พี่บ้านพี่บ้านแก้หน่อยพี่บ้านแก้หน่อย
ปืนลูกสองกระบอกหลังบ้าน
กูชุบไม่ได้นะกูชุบไม่ได้นะไอ้กายอ่ะไอ้ติด
ลงกดยาวนิกข้างหลังมึง
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรเอามันนี้เอามันที่ฉาง
ปืนล้มปืนล้มไอ้โถฆ่าปืนนี้ฆ่าปืนนี้
เอาศพเอาศพสกายก่อนได้ปะปืน
ได้ได้ได้โอ้กูโดนซ้ำแล้วไอ้เฮียมึงกลับมาเล่นกลับมาดิไอ้เฮียกลับไปเอาไอ้กายก่อนดิ
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ตาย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 กูยิงมันไม่ลง
สวยสวยไอ้จุ๊บจุ๊บไม่เสียนะน้องไม่เสียนะจุ๊บ
ศพไปดึงศพไปดึงศพไป
ปืนปืนปืน
ปืนนี่กดปืน
ไม่มีเสีย จุ๊บไม่มีเสียน้องลั่นไปจุ๊บไม่มีเสียน้องเลิฟรู้เรื่อง
ไอ้เซิร์ฟแตกปะวะกูไม่เห็นคนวับ
ปืนตายปืนตาย
ไม่มีเสีย
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
ไม่มีเสียพี่
แล้วไม่มีเสียไม่มีเสียไม่มีเสีย
ไปเอาเพื่อนก่อนดิจุ๊บ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มึงเอามาดิมึงเอามาดิ ใกล้โอโซนไง
คุยอะไรเต่านะไปเหี้ยขอตีลูก
เฮ้ยมึงมันเกิดมาเยอะเลยนะซ้ายมืออ่ะมึงเดี๋ยวเพิ่งด่าได้ป่ะข้างหลังตามมา
โอ้นิกนิกนิกข้างหลังนิก
ข้างหลังบาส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 
พี่บอลยิงเลย
เห็นมึงก็สับเล่นนี่
ให้มันถึงบอก
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาดิไม่มีเสียน้อง
ยิงขอกูขอไล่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 ดอกไล่ดอก
เรามันเกิด
คุยอะไรกับน้องกู
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
เกิด
แม่งกันเลยอ่ะ
รู้เยอะไอ้สัตว์เรื่อง
ยิงกูแม่อะ
โทษ ในหัวแก๊งมันวะ
แก๊งมันอยู่ไหนอะพี่
จักเหลวเฮ้ยแต่โอโซนอ่ะไม่ควรนะเว้ยแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมันเลย4-5 นาทีมาแล้วไอ้เหี้ยจนไฟเสร็จอ่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวเว้ยจะชนะไม่ชนะแต่มันไม่ควรมันเหมือนหมาดอ่ะไอ้เหี้ย
แม่เหมือนมาก
ไอ้รุ่นอย่างเดียว
อะไรนะครับเดี๋ยวดูฮะ
ฆ่าไปเยอะไหมครับฆ่าเยอะไหม
-2นะพี่เพราะว่าหักหัวไอ้ฟอสลบไป2นะในสเต็ป
ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวดูฮะก็ไงวะ
นี่ไงพี่ ESC แล้วก็เนี่ยสเต็ปที่คอมแบท
คอมแบท คิว27ครับ27
เฮ้ย
โอ้ยลั่นเนี่ย
แล้วก็ไอแอมแบทคิวคืออะไรแอมแบทคิว26
เฮ้ย
เนี่ยดูที่คิวพี่อันดับที่4อ่ะโห อันนี้พี่27เลยเหรอพี่ต่อ
ใช่น้องใช่ครับมาบินลองถ่ายลงในกลุ่มฮะ
ลั่นนะนี่
นิดนึงน้อง ยิดแม่ไอ้พวกนี้นี่ชอบหยอกกวนส้นตีนผมนะ2 ตัวบาทมันอ่ะยิ่งไอ้เหี้ยนี่เนี่ยกูชอบกวนส้นตีนชอบ
มีผมมีกล่องนึงมีผมมี
ไอ้รถ
มาเซ็ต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 
มันทีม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 
เฮ้ยทีมดิก็เอาดิลงมาเลยลงมาดิลงมาดิลงมาดิ
DMH กูดูลูก้า DMH ไอ้สัตว์
ดึงศพเพื่อนเอ็มดีดึงศพเพื่อนเยอะดึงศพเพื่อนเยอะดึงศพเพื่อน
ไอ้ล็อกล็อกล็อกไม่วัดล็อกล็อกไม่วัดล็อกไม่วัดนะล็อกสวยสวย
ดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยดึงศพไปด้วยใจเย็นใจเย็นค้ำเพื่อนไว้ก่อนค้ำ เพื่อนเยอะค้ำเพื่อนเยอะค้ำเพื่อนเยอะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาศพไปดิมันตาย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 
เดินมาเล่นตรงกลางนี้เดินมาเล่นตรงกลางนี้ค้ำเพื่อนนี้เดินมาเล่นตรงกลางค้ำเพื่อน
คุยอะไรไอ้สัตว์ คุยอะไรไอ้สัตว์
โอ้ยสอนเชิงแล้วเว้ย
ปืนก่อนฮัลโหล
ลงมาใจเย็นได้เพื่อน
ตรงไหนพูด
เฮ้ยเอาศพมันออกดิ
ตรงกลางเลยตรง EMP ตรง EMP ตรง EMP เลยตรง EMP ตรง EMP
ตายหนึ่ง
ตายแล้วคุณตายแล้วคุณตายกายพี่กาย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาศพมันมาเอาศพกู
ไอ้ปืนยิงเบรกให้หน่อยเออกลางแมวนี้
เฮ้ยมันมาเอาศพไอ้ฟอนไอ้ฟอน
ไอ้ฝั่งสกายเลยศพไอ้
เฮ้ยเอาศพออกหน่อยเอาศพออกหน่อย เอาศพออกหน่อยวิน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 
หน่อยน้องไอ้เหี้ย
เขายิงนะกูนะ
คุยอะไรปากดีเหี้ย
เอ้ยใครยิงวะ
พี่เกดเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ลงลงขบวนลง
เหี้ย
สวย ปืนลงหลังปืนลงหลังพี่กาย
หลังไอ้ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
พี่กายปืนหลังปืนหลัง
เฮ้ยเอาศพไปต่อดิเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อหน่อย
วิ่ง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 
กูอะไรไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย โอ้ ชุบกูดิ
จุ๊บไอ้เหี้ย
ไอโดนดิ
แม่ไม่ได้คิวสักตัวเลยเฮีย
ช่วยพี่บัสหน่อยนะ
มาแล้วมาแล้วพี่มาเติมบัตรแล้วพี่มาเติมบัตรแล้วน้องโฟกัสปืนหน่อยบัตร
เดี๋ยว
ล้มอยู่ผมเห็นไม่ลุกเลยอ่ะ
ตายนะตัวนึง
เอาดิน้องไม่มีเสียนะน้องสวยมาก
ปืนตายบัตรปืนตาย
เคลียร์สาม
หมดแล้วปืนหมดแล้วหมดแล้ว
เคลียร์
เฮ้ยหัวแก๊งมันอยู่ไหนวะเฮ้ยผู้หญิงมานี่ดิกูขอสอนเองคนเนี้ยเฮ้ยใครด่าโดนอ่ะ
โบโอ้โหเหี้ยคอโบกูยืนให้วัด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
มาข้างหลังหน่อยเฮ้ยกิจมาข้างหลังหน่อยมาข้างหลัง
โอ้ยเฮียมึงมาแข่งกับกู อะเดี๋ยว
ผมขอ เฮ้ยโทษผม เนี่ย
มึงโหอะไร มึงโหอะไร กูถามว่ามึงโหกับใคร
ไป
สกินกระต่ายใครแม่งยิงนักหนาวะไอ้เหี้ย
สกินกระต่าย
กลัวอะไร
อะไรวะอะไรวะอะไรวะฮะ
เอาหัวแกมาตัวข้างหน้าตอน
กูนาวินนาวินนี่นาวิน
อีไว้อีไว้
ชุบกันหน่อยชุบกันหน่อย
ตอ
ไหนไหน เนี่ยหอแก๊งมันเหรอมึงเอาต่อกูไหมกูถามอะไหนซ่าเนี่ยโซดาสิงเหรอมึง
ดีมานี่ตามกูมานี่หน้าโกดัง
กูถามมึงจะเอาอีกไหม
ยิงแล้วนะพี่การไม่ต้องยิง
เป็นอุ้มเลยไหมล่ะ จบกันไป
ไอเต่าฉลับอยู่ไหนวะ ไอเต่าฉลับไปไหนวะ
อยากเล่นนะน้องอยากเล่นนะอยากเล่นนะ อย่าให้มีครั้งที่สองโอเคปะ ไม่ใช่
เดวินมึงพูดกับไอเต่าสองคนได้แต่มึงอย่าพูดใน
จะได้อยู่กับแก๊ง เฮ้ยมึงดูคนนี้เนี่ยใส่กางเกงเล็กเก้ ใส่กางเกงเล็กเก้ ใช่เหรอนี่หัวแก๊งเหรอ
กูเต่าอะไรนะเพื่อน
ปล่อยได้เลย
มันใส่หน้ากากเนี่ยใช่ปะเมื่อกี้นะใช่ปะคนดูไอ้กิจมั่วเปล่าเนี่ยใช่เหรอ
หัวแก๊งมันอยู่ไหน
นี่ใส่หน้ากากใส่หน้ากากอะไรไม่รู้เนี่ยไอ้
คาบุกิสีฟ้าเหรอพี่
ไม่ใช่คาบุกิอะไรสีขาวใช่ปะกิจ
อันนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่นี่นี่นู่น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 อยู่นู่น ดูผิด
ปิ้งไก่แล้วเป็นปิ้งไก่ลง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 เบนมันลง
เฮ้ยมันลงแล้วว่ะ
มันเกี่ยวเพื่อนนะมันเกี่ยวเพื่อนที่หลุดนะ
ลงเซ็นเลยก็ได้นะ
ทิมเลยทิมเลยทิมเลยมาแยก
มาทิ้งแล้วกูลงทิ้งแล้ว
หัวท้องหัวท้อง
เอาดิ
ประกอบสีขาวเข้าวงแล้ว
เซนนอกยังไม่เข้าเซนนอกปืนยังไม่เข้านะ
ไอ้ ปืนลงปืนลงหนึ่งนิกหลังบ้านปืนลงหนึ่ง
กูฟ้าไปสองทีเลย
ฟังกลางฟังน้องเต๋าเพื่อนกลางฟังน้องเต๋า
ฮัลโหลไฟเอ้ยขอกลางเพื่อนหน่อย
คุยอะไรอ่ะ เฮ้ยกลับมากลางหน่อยลงมาเยอะๆหน่อยลงมาเยอะๆหน่อยลงมาเยอะๆหน่อยดีสวยมาก คุยอะไรสัตว์ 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 ดีกูดีโอ้ยเอาพระเอกอีกแล้วกูอ่ะดีกูเอายังไงมึงเอากูจะวัดกูจะโชว์เอ้ยกู เอาไอ้ล็อกมึงไงมึงล็อกแอนโลน
อีทีมแล้วฮัลโหลชุบแล้วเนี่ยยิงหน่อย
เออชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เอาศพต่อไปนะ
ชุบเลย
นะปืนเขาตายนะ
ศพมาไกลกว่านี้หน่อย
อะไรมาดิมาดิมาดิพันสามเอาศพมา
ไปล้มสองไปล้มสองไปล้มสอง
ตอนเอาพี่ตอนเอา
คุยเลยสัส
มันลงแท็กมัน
เจอไอ้เหี้ย
ชุบเห็นบ้าน
ตัวไอ้นี่น่ะ
กายเห็นบ้านกางเกงไอ้บูมอ่ะกางเกงไอ้
โอ้ดึงศพหน่อยเพื่อนตก
ปืนมาดึงปืนมาดิ
อันนี้
ที่อะไรไม่ดึงศพเหรอ
นิกมาลงสามเลยนิก
ไหนตรงไหนพี่
ลงหลังบ้านพี่บัสมองหลังมา
ลงหลังบ้านสามตัวนะ
ห่างนี่ไปเนี่ย
ลามสามตัว
หลังไอ้บ้านเกียร์บ้าน
เพื่อนตายว่ะเพื่อนตายเหรอ
ไม่แก้อะไรดิ
ได้ยิงเลยเฮีย
เอาไม่ดึงศพวะ
หลอปืนเลยล็อกพี่ล็อกพี่ล็อก
อะไร
ยี่
ไหนเรียกดีเรียกดี
พี่อะไรสัตว์
บอกปืนอยู่ข้างหลัง
พี่อะไรสัตว์
เรียกดีก็เรียก
พี่อะไรสัตว์
มีเรือเสาเรียกดี
จอกไอ้เด็กเป็ด
พิกัดด้วยใครจะไปรู้ล่ะ
เม็ดเดียวหมดโต๊ะไอ้เหี้ย
ตรงนี้พี่เอาหมดเลยเหรอ
เออเนี่ยไม่เห็นนะ กูลั่นเดี๋ยเม็ดเดียวหมดโต๊ะนะ
เนี่ยจบยัง
จบแล้ว
หมดแล้ว
จบตีสองเลยเว้ย
ถือว่าถือเวลาสวยอยู่เก่งมากเก่งมากมีใครจะไปเอาโปรเทคกับกูบ้างเนี่ยไอ้ไดมอนด์เฮด
ไปดิไปดิพี่ไปดิ
ก็โกนเล่นมาไหนแล้วโกนอะ
วันสองวันนี่แหละ
งานสองวันนี้แหละขอเคลียร์ ให้มันเคลียร์ให้สุดก่อนนะ
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า